อันนี้พี่ตอบให้ก่อนสุดขั้วบอกเลยว่าสุดขั้วคือเราเป็นคู่ที่ไม่ได้มีความเหมือนกันเลยอยู่แล้วทุกอย่างรสนิยมแตกต่างกันสุดขั้ว
ทุกเรื่องค่ะ ทุกเรื่องจริงๆ
แต่แต่รู้ไหมว่ามันมีสิ่งที่น่าแปลกคือคือความต่างกันสุดขั้วเนี่ยมันเหมือนมันกลายมาเป็นจิ๊กซอว์ที่ในหนึ่งองค์กรหรือหนึ่งธุรกิจควรจะต้องมี
ใช่ สวัสดีค่ะ แม่เอค่ะ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ก็เราเป็นเจ้าของเพจจงเป็นแม่ค้าเงินล้านนะคะ พี่เอมองพี่เอเป็นยังไง
พี่เอมองพี่เอว่าเป็นยังไง
พี่เอมองพี่เอว่าเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็เขามีในสิ่งที่พี่เอไม่มี ก็คือในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ ในเรื่องของการวางโครงสร้างของธุรกิจ ในแง่มุมของการทำธุรกิจ ทำยังไงให้ธุรกิจมันโต อันเนี้ยพี่เอมีแบบครบถ้วนมาก ซึ่งพี่เอไม่มีเลย
โอ้เมื่อกี้เขาอวยเขาอวยพี่มาเยอะนะเมื่อกี้เขาอวยพี่มาเยอะเลย
แล้ว <laughs>
เอ่อพี่มองพี่เอว่าพี่เป็นคนทำอะไรเร็วมากนะครับคิดได้แล้วก็ทำเลยคิดเร็วทำเร็ว get เร็วสามารถพูดไปอย่างนี้พี่เอสามารถ present เสร็จพร้อมขายจบได้ภายในหนึ่งวันสามารถมีของขายได้แล้วก็มีมีของขายเต็มในหัวเต็มไปหมดเลยคืออยากขายใช่พรั่งพรูเต็มไปหมด
พรั่งพรู ก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจออนไลน์อย่างที่บอกเลยคือก่อนหน้านี้เรามีธุรกิจของเรากันอยู่แล้ว ก็คือพี่เอ๋ทำธุรกิจของพี่เอ๋มาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เรามีการวางแผนเรื่องเราจะมีครอบครัว แล้วเราก็อยากมีเวลาให้กับครอบครัว อยากอยากมีเวลาให้กับลูก อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากที่เราคุยกันมาตลอดเวลา ก็คือเราอยากมีอาชีพอาชีพใดก็ได้นะตอนนั้นนะเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร แต่เราอยากมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันอยากมีรายได้ทุกวันอยากมีเงินโอนเข้าบัญชีทุกวันเราก็พยายามที่จะแบบคุยกันมาตลอดเวลาว่าแล้วเราจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยกลายเป็นว่าในตอนนั้นนะพี่เอ๋ยังคงทำธุรกิจหลักของครอบครัวเราอยู่แล้วก็พี่เอ๋เป็นฝ่ายลงมาทดลองได้เริ่มทำออนไลน์ตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะมาทำออนไลน์คือของพี่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกนะครับออกแบบตกแต่งภายในก่อสร้างพวกนี้ทำอยู่ซึ่งมันก็ดี
ไม่ได้ลูก
ไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบ นะคะ
ไปเร็วไปเร็วไปเข้าห้องไป
ไป อะไรนะ
ก่อนหน้านี้พี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานออกแบบตกแต่งภายในงานก่อสร้างนะครับทุกอย่างพวกนี้คืองานเดิมเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็มีรายได้ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นปัญหาของพี่คือไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะครับก็เลยอยากจะหาธุรกิจเสริมอีกตัวหนึ่งที่มันสามารถมีรายได้ด้วยอาจจะไม่เยอะเท่าเดิมณณตอนนั้นที่คิดนะก็คือไม่เยอะเท่าเดิมแต่เรามีเวลาคือเน้นเรื่องการตอบโจทย์เรื่องเวลาให้กับครอบครัวเป็นหลักดีกว่า
ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าตัวเราเองอ่ะได้ได้ลองลงมาทำก่อนในช่วงระยะเวลาแรกแต่แต่ในระหว่างที่เราทำอ่ะก็จะมีเขาคอยเป็น consult ให้เราอยู่ก็คือคอยมอนิเตอร์เราอยู่ช่วงแรกก็จะห่างหน่อย พอช่วงหลังๆเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มเห็นทิศทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงมาประกบเราค่อนข้างแบบเยอะมากเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจเลยคือเราเป็นแม่ค้าเราเก่งในเรื่องของการขายเรายอมรับว่าเราเก่งแต่เราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจเลยพอผ่านมาช่วงระยะเวลานึงเราเริ่มทำแบบจริงจังมากขึ้นนะคะพี่เอ๋ก็เลยเหมือนกับเริ่มเข้ามาดูมากขึ้นก็เริ่มจะมีการแบบเหมือนแบบปลีกตัวออกจากธุรกิจหลักประมาณนึง
ใช่ใช่ใช่พี่เอเขายอมรับว่าเขาเก่ง พี่เสริมให้สำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับที่มีรายได้คงแบบรายได้มั่นคงอยู่แล้วดีกว่าในการทำธุรกิจอ่ะบางคนงงว่าเฮ้ยเอ่อก่อนหน้านี้รายได้ไม่ได้มั่นคงหรือเปล่าถึงมาทำธุรกิจนี้ถึงยอมทิ้งธุรกิจมาเปล่าจริงๆไม่เลยรับงานก็เป็นหลักล้านอยู่แล้วแต่สาเหตุที่มาทำสิ่งที่หนึ่งคือมันสามารถ manage เรื่องเวลาได้มันสามารถทำงานที่ไหนก็ได้วันนั้นน่ะที่คุยกันณเรื่องนี้ยังจำได้อยู่เลยคุยกันว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจใหม่อะไรคือตัวแปรที่เราอยากได้อะไรคือความต้องการที่เราอยากได้เราอยากได้เรื่องเวลาเราอยากได้เรื่องความยืดหยุ่นของสถานที่ทำงานเราอยากจะไปทำงานต่างจังหวัดเราอยากจะไปทำงานที่ไหนก็ได้ที่เราไปได้อย่างเงี้ยเรามีความต้องการที่ตรงกันก็คือเรื่องของเวลาอันนี้พี่ตอบให้ก่อนสุดขั้วบอกเลยว่าสุดขั้วคือเราเป็นคู่ที่ไม่ได้มีความเหมือนกันเลยอยู่แล้วทุกอย่างกินเที่ยวไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตทุกอย่างรสนิยมแตกต่างกันสุดขั้ว
ทุกเรื่องจริงๆ <laughs> คือเราไม่มีความเหมือนกันเลยตั้งแต่ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ตั้งแต่วันแรกเลยที่เรารู้จักกันคือเราเราแตกต่างกันมาตั้งแต่เริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นมุมมองในเรื่องของการทำธุรกิจเราต่างกันค่อนข้างมาก
จากที่ character เราสองคนเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันต่างกันสุดขั้วอยู่แล้วฉะนั้นเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยมันไม่มีความเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเราหาจุดตรงกลางโดยการที่เราแบ่งหน้าที่กันให้มันชัดเจนว่าใครคุมเรื่องไหนถ้าเขาคุมทีมขายเขาก็จะมีในเรื่องของการขายถ้าพี่คุมเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างธุรกิจโครงสร้างราคาพี่ก็จะมีสิทธิ์ตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้แต่แต่รู้ไหมว่ามันมีสิ่งที่น่าแปลกคือคือความต่างกันสุดขั้วเนี่ยมันเหมือนมันกลายมาเป็นจิ๊กซอว์ที่ในหนึ่งองค์กรหรือหนึ่งธุรกิจควรจะต้องมี
เรื่องงานมันจะเลยมันจะไม่ใช่แค่การถกมันจะกลายเป็นการทะเลาะกันในทุกๆทุกครั้งทุกครั้งจะจบด้วยการทะเลาะกันตลอดอันนี้เป็นเป็นธรรมชาติของคู่เราเลยใครที่ทำงานกับเราพนักงานในบริษัททุกคนจะรู้ดีว่าเวลาเราทำงานเราเต็มที่มากเราไม่มีการกักว่าเฮ้ยนี่คือแฟนนะด้วยความที่มันแตกต่างกันตั้งแต่แรกกว่าคู่เราสองคนจะเจอคำตอบของแต่ละเรื่องอ่ะมันเลยมักจะจบด้วยการทะเลาะกันเสมอได้ปะ
อืม อืม มันจะเลยป้ายทุกครั้ง ได้
ได้ปะ
ยาวยาวเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเขาไปตัดออกไงพูดเผื่อไว้พูดเผื่อไว้เรา
โอเคโอเคโอเค
balance ชีวิตครอบครัวกับธุรกิจยังไงก็อย่างที่บอกว่าแต่เราพยายามเรียนรู้ที่จะแบบอยู่กับการการถกเถียงในรูปแบบของเราอ่ะการทะเลาะกันในรูปแบบของเราซึ่งเราก็มีการคุยกันอีกแหละว่าต่อให้เราทะเลาะกันอะไรยังไงสุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่าเราเราทะเลาะกันเพื่ออะไรสำหรับครอบครัวเราก็เราก็จะปล่อยให้เราทะเลาะกันไปเลยทะเลาะกันไปแล้วแล้วเราก็หาข้อสรุปว่าอ่ะโอเคนะเราตามนี้นะได้ข้อ ตกลงร่วมกันตามนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก็จบครับสุดท้ายมันก็จบหมดแหละจบด้วยการแยกกันนอนคนละห้อง
แล้วพรุ่งนี้ก็ไปส่งลูกด้วยกัน
พรุ่งนี้ก็ว่าว่ากันใหม่
<laughs> พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่อีกทีนึง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็คือถ้าเกิดพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อถูกป่ะถ้าเกิดเราเล่าไปก็คงไม่มีใครเชื่อเพราะว่าเราขายวันละเป็นพันออเดอร์ส่งวันละเป็นพันออเดอร์แต่สิ่งที่เราเจอคือเราขายดีจนขาดทุนขาดทุนในที่นี้ก็คือว่าหนึ่งยอดขายของเราอ่ะเป็นยอดหนึ่งในสามของโรงงานที่เมืองนอกสินค้าที่เราขายอยู่ขาดทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราส่งเป็นพันบ้านจะมีใครคิดบ้างว่ามันจะขาดทุนไม่มีทุกคนก็ happy กับการขายของหมดแค่แค่ส่งของพันบ้านให้ทันมันก็เหนื่อยแล้วอะแต่ว่าพอเรามานั่งดูสรุปยอดของแต่ละเดือนแล้วเนี่ยพอมันดีดค่าใช้จ่ายรวมกันปรากฏว่ามันขาดทุนขาดทุนในนี้เกิดจากค่าต้นทุนแฝงที่เราไม่เคยเอามันมาคิดก่อนตอนที่เราทำราคาหรือเรียกง่ายๆว่าตอนที่เราวางราคาขายอะเราวางราคาขายได้อย่างไม่รอบคอบแล้วกันนะครับเพราะสุดท้ายมันต้องมีเรื่องโปรโมชั่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆส่วนลดเข้ามาต่างๆมันทำให้เราอะพอเป็น volume ใหญ่ๆมันทำให้เราขาดทุนได้
ทีมขายก็มัวแต่สนุกอะค่ะ สนุกกับกับยอดขายมหาศาล สนุกกับการได้ส่งของวันละพันบ้าน เราไปพีคสุดๆก็แบบวันนึงก็หลายพันบ้านอะไรอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะเราเก่งอะเราทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่รู้ตัวเลย เราผู้เป็นทีมขายเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังเกิดปัญหาที่เรามองไม่เห็น
โอเค
วิธีแก้ปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดก่อน
<laughs> ตอนนี้ใครขึ้นก่อนได้เปรียบ <laughs> เพราะว่าไม่หลง
คือจากปัญหานี้นะเอานะตอนแรกเลยตั้งพอเราเจอปัญหาเนี้ยตัวพี่เองคือ anti anti มากๆไม่ยอมรับเลยไม่ยอมรับเฮ้ยแล้วก็คือแบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอเฮ้ยฉันขายขนาดนี้นะฉันจะขาดทุนจริงหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบต้องต้องมานั่งคุยกันต้องเอาแบบตัวเลขทุกอย่างมาแบบมาเปิดดูกันเราถึงยอมรับความจริงว่าเฮ้ยฉันขายดีจนขาดทุน
จากครั้งนั้นวิธีการแก้คือเราก็รื้อใหม่ทั้งระบบตั้งแต่เรื่องการเอาของเข้ามาราคาต้นทุนเรียกง่ายๆคือมันคือ mindset ของการทำธุรกิจอะการทำธุรกิจของสินค้านั้นเพราะตอนแรกที่เราทำอะ mindset มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันทำให้เรามองทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดมันไม่ได้เผื่ออะไรไว้เลยแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยพอมาเจอสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมันเลยทำให้เราขาดทุนแล้วมันเป็นการขาดทุนแบบที่เราไม่รู้ตัวซึ่งวิธีการแก้พวกนี้คือมันต้องรื้อใหม่แล้วเปลี่ยน mindset มองมันใหม่วางโครงสร้างราคาใหม่หมดเลย
เรียกได้ว่ารื้อทั้งระบบแล้วก็รื้อทั้ง mindset ของตัวเราเองด้วยอันนี้ดีนะรื้อระบบรื้อโครงสร้างรื้อ mindset เรื่องนี้สำคัญมากพูดก่อนได้เปรียบ
อ่าโอเค
ความสำเร็จในนิยามของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันแต่ถ้าสำหรับเราสองคนอ่ะเราถือว่ามาถึงจุดนี้ได้อ่ะเราสำเร็จในเรื่องของวัตถุประสงค์เริ่มต้นของเราแล้วก็คือเราอยากมีอิสรภาพในเรื่องของเวลาเราอยากเราอยากมีอิสรภาพในเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้เงินการบริหารความสุขในครอบครัวของเราอ่ะซึ่งวันนี้เราทำมันออกมาได้ดีเพราะว่า
อืม
feedback ของมันมันคือครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้นอันนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จละนะคะในระดับหนึ่งแต่ว่าจะบอกว่าธุรกิจที่เราทำอยู่
อย่างธุรกิจใช่ธุรกิจออนไลน์อะนะครับหรือว่า
ออนไลน์ใช่
ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่บนบนยุคนี้จริงๆอ่ะมันเหมือนกับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วฉะนั้นเราไม่สามารถสำเร็จแล้วนั่งพักยาวๆได้ไม่ได้
ใช่
เราทำได้ก็คือชื่นชมมันนิดนึงหยุดพักแล้วเราก็ต้องเตรียมตัววิ่งใหม่วิ่งให้มันไกลขึ้นวิ่งให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิม
ก็ฝากติดตามช่องของเราสองคนและ The Family ของเราด้วยนะคะ จงเป็นแม่ค้าเงินล้านในทุกๆช่องทาง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้แล้วก็เริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันกันอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมกด <laughs> อันนี้ไม่พูดได้ไหมอะ ฝากติดตามอะไรอะไรนะอะไรนะ อย่าลืมกดกดไลค์
โอเค
ต้องไงเอย่า
ฝากกดฝากกดไลค์ <laughs> ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ